สวัสดีค่ะ วันนี้ อากาศดี แดดเริ่มออกนะคะ แต่ก็ยังหนาว ประมาณ สาม องศาค่ะ ฝนตกมาทั้งอาทิตย์เลยนะคะ วันนี้มีแดดออกมาหน่อย ก็เลย ออกจากบ้าน ขับรถมาประมาณ ห้าสิบ กิโลค่ะ มาเดินเล่น เป็นโบสถ์เก่านะคะ สมัยก่อนจะมีพระแม่ชี พักอาศัยอยู่ที่โบสถ์นี้มาก มากมายเลยค่ะ วันนี้พาเดินชมด้านหน้าด้านเดียวนะคะ ด้านหลัง หรือในสวนที่เดินออกไปไกลหน่อยจากโบสถ์นี้ เคยพาเพื่อนๆมาเดินเล่นแล้ว ตอนนี้ ดอกไม้ไม่มีแล้วก็เลยไม่ได้พาเพื่อนๆออกไปเดินเล่นด้านหลัง แล้วก็ในสวนนะคะ พาเก็บภาพบรรยากาศด้านหน้าของโบสถ์เก่าแห่งนี้ ปกติวันไหนอากาศดีๆ ไม่ได้ไกลจากบ้านเรามากก็จะขับรถมาดื่มกาแฟทานขนมเค้ก ทานไอศกรีม ที่โบสถ์นี้มีร้านอาหารแบบทานเล่นนะคะ เป็นร้านกาแฟ มีขนมเค้ก มีอาหารทานเล่นนิดหน่อย เก็บแต่ด้านหน้ามาฝากเพื่อนๆค่ะ เห็นไหมคะ ท้องฟ้าสวยงาม หลังจากที่มีเมฆหมอกครึ้ม แล้วก็มีฝนตกมาทั้งอาทิตย์เลยนะคะ อยู่ที่นี่พอมีแดด เราก็จะรีบออกมารับแดดถึงจะเป็นแดดที่ไม่แรงมากเล็กๆน้อยๆ ก็ขอให้ได้ออกมาเดินเล่น ขับรถเล่น เก็บภาพสวยๆมาฝากเพื่อนๆนะคะ ดอกสีชมพูนี้ดอกกุหลาบนะคะ เป็นดอกกุหลาบเล็กๆแย่งกันออกมาเต็มต้นหมดเลยค่ะ ไม่ได้ตั้งใจนะคะวันนี้ ใส่ชุดสีชมพูมา มาเจอดอกกุหลาบสีชมพู ทางขึ้นเล็กๆซึ่งสมัยก่อนจะขึ้นไปบนโบสถ์ค่ะ หรือขึ้นไปที่พักของพระของแม่ชีฝรั่งสมัยโบราณนะคะ ยังมีต้นแอปเปิลเล็กๆ มีลูกอยู่เต็มต้นเลยค่ะ พันธุ์นี้แดงมาก สีแดงเข้มเหมือนกับชมพู่มะเหมี่ยวของเมืองไทยเลยนะคะ อากาศดีๆทำให้เราสดชื่น เห็นอะไรก็อยากเก็บภาพมาฝากเพื่อนๆ เห็นแอปเปิลไหมคะ ลูกแดงเข้มมากค่ะ ซึ่งปลูกไว้อยู่ด้านหน้า เป็นต้นแอปเปิลเก่าแก่นะคะ แต่ก็มีลูกเต็มเลย โบสถ์สีส้มคลิปนี้ไม่ได้มีอะไรมากมาย เดินเล่นก็อยากพาเพื่อนๆมาเดินเล่นด้วยกัน ไม่ได้มีสาระอะไรมากมาย แต่ก็มีความสดชื่นสดใสของวันนี้ก็เลยพาเพื่อนๆ มาชมความสดใสสดชื่นของอากาศในช่วงฤดูในเดือนตุลาคมนะคะ ซึ่งมืดครึ้ม อันนี้เป็นพระสมัยโบราณ ซึ่งเสียชีวิตไปแล้วก็มีรูป เป็นอนุสาวรีย์ไว้เป็นตัวแทนของท่าน ดอกไม้สีแดงสวยสดงดงามมากค่ะ เรากำลังจะเดินขึ้นไปด้านหลังของโบสถ์นะคะ อดแวะเก็บภาพ มาฝากเพื่อนๆไม่ได้ โดยเก็บมา อาจจะเป็นภาพที่ไม่สวยไม่ชัด แต่ก็ อยากจะเก็บมา ไว้ เป็นด้านหนึ่งของประตูเล็กๆด้านหลังของโบสถ์นะคะ ตรงนี้ก็เป็นที่พัก ของพระของแม่ชีนะคะ มีด้านหลังอีกค่ะ กว้างขวางใหญ่โตมาก เดินมาด้าน ในเลยนะคะ จะมีบ่อน้ำเล็กๆ แล้วก็มีเปิดเสียงเพลง เสียงเล่า เรื่องราวของโบสถ์นี้ แล้วก็ มีใบไม้ที่สวยงามก็เลยอดเก็บมาฝาก เพื่อนๆไม่ได้ ช่วงนี้ดอกไม้อาจจะไม่มีเยอะ เห็นอะไรก็สวยไปหมด ก็เลยเก็บมาฝากเพื่อนๆนะคะ บ่อน้ำเล็กๆค่ะ มีน้ำพุออกมาเต้นระบำ เป็นช่วงเป็นเวลา เดินรอบบ่อ บ่อน้ำนี่ก็ไม่เกิน สิบ สิบห้า นาทีนะคะ เดินรอบนี้ แต่ก็มีเสียงเพลง มีเสียง เล่าเรื่องราวต่างๆ ออก ออกมาจาก เครื่อง ที่เขาแอบไว้ สบายๆค่ะ สบายๆสไตล์เรา ที่อยากจะพาเพื่อนๆมา เดินเล่นในวันที่ มีแดดอ่อนๆ อากาศเย็นพอสมควร ใส่เสื้อผ้าให้อบอุ่นกัน จะได้ สุขภาพไม่เสียไม่ป่วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีเพื่อนๆมากค่ะ ที่มาเดินเที่ยวเดินเล่นกับเรา